ลูกไม่ยอมเก็บของเล่น เทคนิคสอนลูกให้เก็บของเล่น พ่อแม่ต้องชอบ ปัญหาใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่หลายบ้านนะคะ ก็คือว่าเวลาที่ลูกเล่นแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมเก็บของเล่น และสิ่งที่พ่อแม่ส่วนใหญ่แก้ปัญหาก็คือ หนึ่ง เก็บให้ลูกเอง สอง เก็บของเล่นกับลูกทุกครั้ง หรือ สาม บังคับให้ลูกเก็บ คุณพ่อคุณแม่คะ ทำไมการเก็บของเล่นถึงสำคัญ เพราะการเก็บของเล่นเนี่ยมันเป็นหน้าที่แรกที่เด็กเขาได้เรียนรู้ ที่เขาจะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาทำ เมื่อลูกเล่นแล้ว ต้องเก็บของเล่นทุกครั้งค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เทคนิคสอนลูกให้เก็บของเล่นง่ายๆที่พ่อแม่ต้องชอบ หนึ่ง เริ่มสอนลูกตั้งแต่ยังเล็กๆ สอง กำหนดเวลาให้ชัดเจน สาม การเก็บของเล่นเป็นหน้าที่ สี่ ถ้าลูกต่อต้านอาละวาดไม่ยอมเก็บของ ห้า จัดพื้นที่เก็บของเล่นให้เป็นระเบียบชัดเจนและง่ายสำหรับลูก คุณพ่อคุณแม่คะ เมื่อเราบอกให้ลูกเก็บของเล่นแล้วไม่ได้ผลเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายบ้านก็จะใช้วิธีการบังคับลูกค่ะ ลูกของเราเขาก็จะเก็บแบบร้องไห้ไปน้ำตาไหลไป หรือบางบ้านนะคะ หนักสุดใช้วิธีการโยนของเล่นลูกทิ้งซะ ซึ่งได้ผลค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการทำร้ายจิตใจลูกค่ะ จะดีกว่าไหมถ้าเราไม่ต้องทำร้ายจิตใจลูกด้วยวิธีการรุนแรงแบบนี้ เทคนิคสอนลูกให้เก็บของเล่นง่ายๆที่พ่อแม่ต้องชอบ หนึ่ง เริ่มสอนลูกตั้งแต่ยังเล็กๆ อันนี้นะคะ ต้องสอนให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ว่าถ้าเขาเล่นแล้วเนี่ยเขาจะต้องเก็บของเล่นด้วยเสมอ โดยทำให้ลูกดูว่าเก็บคือทำแบบไหน ต่อมาก็ให้ลูกนั้นได้ลองทำ และเวลาที่ลูกเก็บนะคะ ให้พูดกับลูกด้วยค่ะว่าเก็บของ เก็บของ ทำแบบนี้นะคะ ซ้ำๆ จะทำให้ลูกเขาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเก็บนั่นเองค่ะ สอง กำหนดเวลาให้ชัดเจน ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะกำหนดเวลาว่าลูกเนี่ยควรจะเล่นถึงเมื่อไหร่ แล้วเผื่อเวลาเก็บของเล่นด้วยค่ะ อย่างเช่น สิบ นาที ห้า นาที ซึ่งก่อนที่จะหมดเวลา สิบ นาทีเนี่ยนะคะ ให้เตือนลูกครั้งที่หนึ่งว่า สิบ นาที เดี๋ยวเราเก็บของเล่นกันนะคะ และ ห้า นาทีให้เตือนลูกครั้งที่สอง และก่อนเวลาหมด หนึ่ง นาทีให้คุณพ่อคุณแม่นับถอยหลังพร้อมชูนิ้วให้ลูกนะคะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หมดเวลา มาเก็บของเล่นกัน แบบนี้เป็นต้นค่ะ จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาได้เรียนรู้ว่าเมื่อถึงเวลานี้แล้วจะต้องเตรียมเก็บของเล่นนั่นเองค่ะ สาม การเก็บของเล่นเป็นหน้าที่ สำหรับข้อนี้นะคะ ให้สอนลูกนะคะว่าการเก็บของเล่นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ ไม่ใช่อยากทำก็ได้หรือไม่อยากทำก็ได้ ต้องทำทุกครั้งหลังเล่นเสร็จค่ะ ส่วนใหญ่เวลาที่คุณพ่อคุณแม่จะให้ลูกเก็บของเล่นเนี่ย มักจะใช้คำพูดว่า จะเก็บของเล่นไหมคะ หรือมาช่วยพ่อแม่เก็บของเล่นหน่อย คุณพ่อคุณแม่คะ อย่าใช้คำพูดแบบนี้เด็ดขาดค่ะ เพราะมันจะทำให้ลูกเข้าใจว่าไอ้การเก็บของเล่นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ เขาจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ได้ ให้คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนคำพูดใหม่ค่ะ พูดสั้นๆกระชับเลยว่ามาเก็บของเล่นกันจ้ะ ถ้าลูกของเราเขาเก็บไม่ไหว และขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย เราต้องดูว่าของเล่นเนี่ยมันเยอะจนลูกเก็บไม่ไหวหรือเปล่า หรือลูกแค่ไม่อยากเก็บคนเดียว ถ้าเป็นกรณีแรก คุณพ่อคุณแม่เข้าไปช่วยลูกได้เลยค่ะ แต่ในระหว่างเก็บเนี่ยเราสอนลูกนะคะว่า ครั้งหน้าถ้าหนูอยากเล่นอะไรเนี่ยให้เล่นแล้วเก็บ แล้วค่อยไปหยิบชิ้นใหม่มาเล่นนะ แต่ถ้าเป็นอย่างหลังนะคะ คุณพ่อคุณแม่บอกลูกค่ะว่า ลูกทำเองได้เลย อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วจ้ะ แบบนี้นะคะ สี่ ถ้าลูกต่อต้านอาละวาดไม่ยอมเก็บของ สำหรับข้อนี้นะคะ เชื่อว่าหลายบ้านกำลังเจออยู่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำยังไงคะ มาฟังกันต่อเลยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาเขาทำค่ะ จับมือลูกแล้ว ให้ลูกนั้นหยิบของใส่กล่องไปด้วย แต่ถ้าลูกเนี่ยเริ่มอาละวาดไม่ยอมทำ คุณพ่อคุณแม่พาลูกไปสงบจิตสงบใจที่อื่นก่อนค่ะ รอจนกว่าเขาสงบลงแล้วเนี่ยพูดกับเขาใหม่ว่าไปเก็บของเล่นกันค่ะ ครั้งนี้ล่ะค่ะ ลูกของเราจะยอมทำตามเรานะคะ เมื่อลูกของเราเขาเริ่มเก็บของเล่นแล้วนะคะ ชมลูกทันทีเลยค่ะว่าขอบคุณมากนะลูกแบบนี้แหละยอดเยี่ยมที่สุดเลย ห้า จัดพื้นที่เก็บของเล่นให้เป็นระเบียบชัดเจนและง่ายสำหรับลูก คุณพ่อคุณแม่คะ บางครั้งเนี่ยการเก็บของเล่นเนี่ยมันเป็นปัญหา คือมันไม่เอื้อสำหรับเด็กๆ ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ควรจะจัดพื้นที่ให้กับเด็กเนี่ยเขาได้เก็บของเล่นได้ง่ายๆ เอ่อ แบ่งพื้นที่ให้ชัดเจน อย่างเช่นอะไรเก็บตรงไหน อะไรวางไว้ตรงไหน และแนะนำให้ลูกๆเนี่ยค่ะ เก็บของเล่นใส่กล่องนะคะ หรือว่าใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ อย่างที่บอกนะคะว่าการเก็บของเล่นมีความสำคัญ เพราะมันคือหน้าที่แรกที่เด็กได้เรียนรู้ ที่จะได้รับผิดชอบต่อการกระทำของลูก นั่นก็คือการเล่นของเล่นนั่นเอง ถ้าลูกของเราเขาสามารถทำงานยากๆ หรืองานที่ไม่ชอบได้ อย่างเก็บของเล่นเนี่ยนะคะ นั่นแสดงว่าลูกของเราเขามีความสามารถในการควบคุมตัวเองได้ดีค่ะ ถ้าเราอยากให้ลูกของเราเป็นระเบียบ คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะเก็บของตัวเองให้เป็นระเบียบเช่นกันค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้นะคะ ขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่เช่นเคยนะคะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านใช้พื้นที่นี้สร้างลูกให้มีมากกว่าความฉลาดด้วยกันค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ